ช่วง Color Talk ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วง Color Talk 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 ค่ะ กับรายการ Colourful Colour Yo ค่ะ ตอนนี้นะคะโยได้มานั่งอยู่กับคุณอรพินสิริจิตเกษมนะคะ Vice President Marketing ของบริษัท Home Product Center จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หุย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ขออนุญาตเรียก
พี่หุย
พี่หุยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คือ <laughs> ตอนนี้นั่งเกรงกันเป็นแถวค่ะ
พอพูดคุณ
ทำไมนะคะ พอบอกว่าเรียกพี่แล้ว
อรพิน พอคุณอรพินปุ๊บจะเกร็งครับพี่หุย
จะเกรงใช่ไหมคะ
จะ
นะฮะแต่ว่า
ไม่ชิน
เกรงขึ้นมาทันทีไม่ชินเลย
ไม่ชินครับ
ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะวันนี้นะคะต้องได้รับเกียรตินะคะจากพี่หุยเนี่ยจะมาพูดคุยในเรื่องของบริการของ
ครับ
Home Pro ในเรื่องของ Home Care
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าทำไมคะรายการของเราเนี่ยในวันพฤหัสเนี่ยเราจัดไว้เป็นวันในเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านนะคะอาจารย์ตอง
ใช่ครับ
ซึ่งอาจารย์ตองเนี่ยทำการ home care มา 2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ
คือเริ่มให้เขาเริ่ม
โอ้นะคะ
คุณผู้ชมนะครับ
ปูพื้น
เริ่มจัดเริ่มปรับเปลี่ยน
เริ่มทิ้งค่ะเริ่มทิ้งเริ่ม
ปรับเปลี่ยน
เริ่มปรับเปลี่ยนแล้ว
จัดเริ่มเก็บค่ะ
ค่ะ
นะครับ
คราวนี้เห็นว่าพอดีว่ามันตรงกับว่าทางโฮมโปรเนี่ยมีบริการเกี่ยวกับการดูแลบ้านอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบริการ home care เนี่ยเป็นบริการที่เราเนี่ย ตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ครับ
ค่ะ
นะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการที่จะดูแลบ้านเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของการหาช่าง
ค่ะ
อืม
นะคะค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่า จะควบคุมช่างได้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
หรืองบประมาณเนี่ยจะควบคุมได้ไหมนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่
อืม
Home Pro ทำเนี่ยเราก็คิดถึงขึ้นมาว่าเราน่าจะหาบริการใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นบริการที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยให้ครบวงจร
ค่ะ
อืม
นะคะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยบริการ home care เนี่ยเราแบ่งออกเป็น3เรื่องด้วยกันนะคะ
ครับ
มีเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ การบริการที่แบบว่าติดตั้งย้ายจุดพวกเครื่องใช้ในบ้าน
อย่าง
อืม
นะคะ
เช่นพวกย้ายไฟย้ายอะไรอย่างนี้ได้ด้วยไหมคะ
ก็ในส่วนของเราอย่าเรียกว่าย้ายไฟเลยเราเรียกว่าเดินสายไฟ เดินสายไฟแล้วก็ติดตั้งพวกตู้ควบคุมไฟในบ้านอย่าง
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
อ่า
เงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของลูกค้าเนี่ยอาจจะไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
อืม
แล้วไม่มีคนมาติดตั้งให้นะคะเรา
ค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะไปติดตั้งให้เขานะคะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ พวกดูดเครื่องดูดควันนะคะ
อืม
ค่ะ
เตาอบเงี้ยค่ะ
อืม
หรือเครื่องล้างจานอันนี้เนี่ยคือ Home Pro ทำให้หมด
ครับ
นะคะติดตั้งปั๊มแท้งน้ำนะคะติดตั้งสุขภัณฑ์บางทีคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในห้องน้ำคุณไม่อยากเปลี่ยนห้องน้ำแต่คุณอยากเปลี่ยนสุขภัณฑ์
ค่ะ
อ่
เพราะว่าไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
าใช่ใช่
สบาย
ค่ะ
ใช่
หรือพวกอ่างต่างๆเนี่ยอ่าง
ครับ
ค่ะ
ล้างมือหรือ
ครับ
อือฮึ
อ่างใหญ่ๆเลย
ฮะ
ค่ะ
เราก็รับที่จะติดตั้งให้
ค่ะ
อ๋อเยี่ยม
นะคะ
ก็คือว่าโฮมโปรไม่ใช่เพียงแค่ขายแล้ว
เลยครับ
ค่ะไม่ใช่ขายก็
แต่ว่ามีบริการ
บริการติดตั้งให้
อืม
ที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ในบ้านทั้งหมดเลยเนี่ยเมื่อมีอยู่อันนึงก็คือที่น่าสนใจคือว่าปกติแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ตามคอน
ค่ะ
อืมใช่ครับ
โด
ค่ะ
นะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแบบว่ากุญแจ
อาใช่
ตรงประตูนะคะเป็น
ครับครับ
ค่ะ
multi-lock เนี้ยทำไม่เป็น
ครับ อือฮึ
ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่
ครับ
นะ
แล้วเดี๋ยวนี้แบบผู้หญิงอยู่คนเดียวด้วย
ใช่ไหมคะก็ไปซื้อ
ค่ะ
multi-lock มา
ครับ
call มาหาเรา
ครับ
นะเราจะมีพนักงานขี่มอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนให้เลยอะไร
อ๋อ โอเ
โอ้โ
อย่างเงี้ยนะคะ
ค
ฮ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการ
ค่ะ
บริการให้ความสะดวกสบายกับเขานะคะอัน
ค่ะ
ครับผม
นี้ก็เป็นหนึ่งบริการของ Home Care
อืม เยี่ยมเลยครับ
อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็เรียกว่าคือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อของที่โฮมโปรหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะต้องไปหาช่างในการทำเองเพราะบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะสมัยใหม่เนี่ยหาช่างยากอย่างที่อาจารย์ตองบอกนะคะอยากจะเปลี่ยนอย่างสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเอ๊ะเราจะไปหาช่างที่ไหน
อืมใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ถูกไหมคะเอ๊ะถ้าอยากว่าอยากจะเปลี่ยนไฟไหมหลอดเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์คือคนอยู่คนเดียวบ่อยคนเดียวเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้จะไปหาคุณผู้ชายที่ไหนมาเปลี่ยนให้
ค่ะ
อืม
โฮมโปรมีให้ทุกอย่าง
ใช่ อย่างอันนึงนะคะ ตอนนี้ที่กำลังฮิตมากเลยก็คือแบบ
ค่ะ
เป็นพัดลมเพดานที่แบบมีไฟ
มีไฟ
อาใช่
ใช่ไหมคะเก๋ๆ
ใช่ใช่
ๆๆ
ใช่ไหมคะ
เป็นโคมไฟ
สวยๆค่ะเก๋
บางทีเราก็นั่งคิดแบบเอ๊ะเราก็อยากจะเปลี่ยนนะ
ในตัว
ๆค่ะ
อะไรเงี้ย นะคะแต่เราไม่รู้เราจะเป็นยังไง ก็โทรมาที่โฮมโปรแล้วก็
ครับ
อืม
แก้ปัญหาให้คุณได้นะ
ค่ะ
อืม
เราก็ไปช่วยในการที่จะอำนวยความสะดวกให้
อันนี้เนี่ยครับหมายถึงว่าเราจะต้องซื้อของจากโฮมโปรด้วยป่ะครับหรือว่าเรามีของอยู่แล้วแล้วใช้บริการติดตั้งอย่างเดียว
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อของจากโฮมโปร
ค่ะ
อืมฮึ
แต่ว่าคุณต้องเป็นลูกค้าโฮมโปรนะ
ครับ อ๋อโอเค
คือเคยมาซื้อของโฮมโปรมาแล้ว
ค่ะ
มีประวัติอยู่
อย่างเงี้ยอันเนี้ยมีประวัติอยู่
มีประวัติอยู่
อ
ถือว่าเป็นลูกืค้าโฮมโปรเรา
ม
ค่ะ
service ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
แล้วถ้าอยากจะเป็นลูกค้าโฮมโปรต้องทำยังไงคะ
อ้าวก็ไม่เห็นยากนี่คะก็มาซื้อของที่โฮมโปร
ซื้อของที่โฮมโปร
นะคะซื้อถ้าอยากจะเป็นสมาชิกโฮมโปรก็ต้องซื้อครบ
<laughs> อา
12,000 บาทนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้เป็น member ของโฮมโปรนะคะโดยที่ก็จะได้สิทธิประโยชน์มากมาย
อืม ค่ะ
อืม
นะคะในเรื่องของ Home Card นะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งบริการนะคะเราเรียกว่าบริการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหรืออุปกรณ์ภายในบ้าน
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายคนมักจะคิดว่าเอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ต้องทำความสะอาดด้วยเหรอ
ใช่ๆๆ
อืม
ใช่ไหม
สงสัยอยู่เหมือนกัน
เป็น
ใช่ไหม
ค่ะ
จริงครับ
คะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดเนี่ยเราจะยืดอายุการใช้งาน
อืม
อืม
นะคะยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยคนจะคิดถึงเวลาเนี่ยทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะคิดถึงแอร์เครื่องปรับอากาศใช่ไหมคะ
อา
อาค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่ามีผลต่อเขาโดยตรง
ค่ะ
อืม
คือสมมุติว่าคุณไม่เย็นใช่ไหมคะคุณก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแอร์เนี่ย
ต้องล้าง
ต้อง
ต้องล้าง
แอร์
ล้างแอร์นะและ
แอร์
ค่ะ
แอร์มันตันอย่างเงี้ยใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ไหมคะ ก็อันนี้เนี่ยโฮมโปรก็มีบริการล้างแอร์นะคะแต่ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายๆอย่างเนี่ยที่คนคิดไม่ถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องล้างด้วยเหรอ
เช่นอะไรคะ
ใช่ไหม เช่นอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเครื่องซักผ้า
ค่ะ
นะคะอย่างเครื่องซักผ้าเนี่ยก็ ปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องล้างเนี่ยปีละครั้ง
โอ้
แต่คนไม่เคยคนบอกว่าอ้าว
ครับ
ดิฉันบ้านดิฉัน5 ปีแล้ว10 ปีแล้วดิฉันไม่เคยล้างเลย
ได้ล้างด้วยค่ะ
ตลอดอายุการใช้งานของมันครับผมไม่เคยล้าง
ตลอดใจอายุฉันไม่เคยล้างเลยค่ะก็ไม่
จน
เลยครับ
รู้ว่าต้องล้าง
มันเสียไปเลย
จนมันเสียไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไปฝากคนอื่นล้างแทน <laughs> คนที่รับไป
แต่ว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะหมักหมม
อื
สิ่งที่
อ๋อ
ม
ไม่สะอาดนะคะอยู่
ครับครับ
ค่ะ
ในนั้นนะคะ
อือฮึอืม
สิ่งที่เป็นผลที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่าเวลาคุณเอาเสื้อผ้าใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเสื้อผ้าคุณไม่สะอาดนะมันหมองๆ
อืมเป็นไปได้
เป็นเพราะว่ามันยังมีสิ่ง
อืม ค่ะ
สะสมอยู่ในนั้น
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้าคุณเนี่ย maintenance มันบำรุงรักษาเขาด้วยการที่ว่าให้คนของ Home Pro บริการ Home Care ของเราเนี่ยไปล้างเครื่องซักผ้าคุณ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะมันก็จะทำให้อันที่หนึ่งคือยืดอายุการใช้เครื่องซักผ้าอันที่
ค่ะ
อืม
สองเครื่องซักผ้าคุณจะมีประสิทธิภาพในการที่จะซักผ้าให้สะอาดได้
ค่ะ อืม
อืม
บางคนไม่เคยคิดยังไงคะว่าเครื่องซักผ้าต้องล้างด้วยเหรออย่าง
ใช่ๆ
ไม่ได้ไม่เคยคิดไม่รู้ด้วยซ้ำไปค่ะ
เงี้ยค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งเนี่ยในกลุ่มของพวกตู้เย็น
ค่ะ
อา
อ้าวคุณก็เคยล้างไหมตู้เย็น
ส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดว่าการล้างตู้เย็นคือการกินของให้หมดเปิดมา
คือการเปิด กิน
อันนี้ไม่ได้เรียก
กินกิน
กิน
ล้างอันนี้เรียกกำจัดกำจัด
บางคนเรียก อ๋อเหรอครับไม่
แล้วคืออย่างนั้นแล้ว
กำจัด
ไม่ผม
ก็แล้วก็กดให้น้ำมันไหล
เออใช่
แล้วก็ถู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 แล้วก็คือแค่นั้นแหละค่ะล้างแล้วค่ะพอ
ถูถู พอไหมครับพี่อุ๋ยแบบนั้น
หนอไม่พอ
ไหมคะ
นะครับ
ตู้เย็นเนี่ยก็ต้องล้างเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
คือล้างทั้งภายนอกและภายในเ
อือฮึ
อ๋อ
พื่อที่จะทำให้การบำรุงรักษาตู้เย็นของคุณเนี่ยมีเก็บ การเก็บความเย็นได้
เก็บความเย็นครับ
ค่ะ
นานๆนะคะหรือแม้กระทั่งเนี่ยที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่าจะต้องมีปัญหาแน่ก็คือพวกแท้งน้ำ
ครับ
ค่ะ
อืม
แท้งน้ำบนดินและใต้ดิน
ใต้ดินครับ
อืม
คุณดื่มไปเนี่ยคุณไม่เคยรู้เลยว่า
ค่ะ
ใช่
คุณ10 ปีแล้วคุณก็ไม่ล้างเนี่ยไม่ได้นะคะ
บางคนไม่เคยเปิดดูเสียด้วย
ไม่ไม่
ไม่ได้ค่ะ
ซ้ำนะครับ
ไม่เคยไม่เคยจริงๆค่ะ
อันนี้นี่ถือว่าอันนี้ต้องล้างเลยนะคะอันนี้
ใช่ ครับครับ
ค่ะ
ก็จะพูดให้ฟังว่าในส่วนของ maintenance service เนี่ยเราไม่ได้มีแค่เรื่องนี้อย่างเดียวนะคะมีแม้กระทั่งเรื่องของการ ล้างปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะและมีการทำความสะอาดที่นอน
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเราเคยดูดทำความสะอาดที่นอนเนี่ยนะคะตัวไรเต็มไปหมดเลยน่ากลัวมากเรา
อืม
อ๋อ
เคยพิสูจน์มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดที่นอนละ ทำเรื่องของความสะอาดผ้าม่านพรมอะไรพวกนี้เรารับ
ค่ะ
ครับ
ดูแลหมดเราเรียกว่า home maintenance นะคะ
ค่ะเพราะว่าเราจะไม่รู้เนี่ยอย่างที่นอนเนี่ยเราก็แค่ปัดปัด
ใช่
อืมแค่ปัดปัดนะคะ
ซึ่งก็ไม่พออยู่ดี
ไม่พอ
ถ้าเป็นพวกครัวพวกเตาอบเนี้ยต้องล้างหมดเลย
ค่ะ
อืม
hob hood ต่างๆเนี่ยเราทำความสะอาดได้หมดเลยอันนี้
ใช่
ค่ะ
นี่คือ Home Pro เนี่ยเราจะดูแลได้นะคะราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
อืม อาค่ะ
อืม
อีกอันนึงก็คือเรื่องของ
เยี่ยมเลย
Home Improvement Service นะคะ Home Improvement Service ก็คือมีเรื่องของการปรับปรุงการทาสีทั้งภายนอกภายในที่บ้าน
ค่ะ
อืม
นะคะการปรับปรุงห้องน้ำห้องครัว
ค่ะ
อาอย่างนี้น่าสนใจ
การปรับปรุงเรื่องของการซ่อมฝ้าเพดานการทำเรื่องของไอ้พวกอะไรปูนฉนวนกันความร้อนอะไร
ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเค
พวกนี้ปูนฉนวนกันความร้อนปรับ
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนกระเบื้องพวกนี้เราเรียกว่าเป็น Home Improvement
ค่ะ
นะคะราคาก็ไม่แพงอีกเหมือนกันนะคะ
อา
โอ้โฮ
รับรองได้ว่าถ้าใช้บริการ
ค่ะ
Home Care เนี่ยนะคะก็ไม่หนึ่งคือเราไม่ทิ้งงานมีผู้ควบคุม
อืม
ค่ะ
งานนะคะแล้วก็งบประมาณก็สามารถที่จะไม่บานปลายนะคะ
ได้
ค่ะ
แล้วก็มีระยะเวลาการทำงานที่แน่นอนแล้วก็มีการรับประกัน
ค่ะ
อืมทั้งหมด
นะคะก็
อืม
ที่พี่อุ๋ยพูดมาผมว่าหลายคนน่ะกำลั
หลายหลายคนกำ
งหาอยู่เลย
ลังหาคือมีทุกอย่างให้เลือกสรรและที่
ค่ะ
ใช่
สำคัญคือบางอย่างเราไม่รู้จริง
ค่ะ
ใช่ครับ
ๆเราไม่รู้จริงๆว่ามันต้องทำ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วแค่ลำพังแค่หาช่างรายย่อย
ค่ะ
ก็แย่แล้ว
มาทำ เล็กๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็แย่แล้วนี่ยังพ่วงความไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
อีกว่าช่างเหล่านั้นเนี่ยจะดูแลเราจนจบหรือเปล่า
อือฮึ จะทิ้งหรือเปล่าอาแล้วเราไว้ใจได้แค่ไหน
ใช่ครับ
ถ้า
ค่ะ
มันต้อง
เกิดว่าอยากจะได้รายละเอียดก็ติดต่อ call center เราเลยนะคะ 028316000 ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
นะคะ
เยี่ยมมาก
028316000 หรือว่าจะเข้าไปดูในwww
ค่ะ
นะคะ
ผม
www.homepro.co.th เนี่ยค่ะก็จะมีรายละเอียดหมดเลยค่ะ
อืม เนี่ยรายละเอียดเรื่องว่ามีทำอะไรบ้างนะคะดูแลด้านไหนบ้างจริงๆแล้ว Home Pro เนี่ย มีทุกอย่างที่เราชอบพูดไง Home Pro มีทุกอย่างให้เลือกสรรในเรื่องของบ้าน
ผมเชื่อว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าจะกังวลว่าคุณผู้ฟังเนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าโฮมโปรเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าเกือบครึ่งประเทศเนี่ยเป็นลูกค้าโฮมโปรไปแล้วมั้งครับเนี่ย
อืม เริ่มเป็นแล้ว แน่นอนเพราะว่าโฮมโปรแบบขยายคือไปที่ไหนก็เจอโฮมโปรเดี๋ยวนี้ค่ะค่ะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะในช่วงของ
อืมใช่
Color Jam นะคะยังไงเนี่ยคุณหุยก็ยังอยู่กับเราเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนะคะได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะในเรื่องของ
ครับ
Home Care นะคะว่า
ครับผม
ยังมีบริการอะไรหรือว่าถ้าเกิดท่านใดนะคะเป็นนะคะลูกค้าของ Home Pro อยู่แล้วเนี่ยโทรมาเห็นบอกว่ามีรางวัลให้ด้วย
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะมีรางวัลอะไรให้คะ
ก็ ล้างแอร์ฟรี
ล้างแอร์ฟร
หนึ่งรางวัลีดีไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ล้างเครื่องซักผ้า
ล้างเครื่องซักผ้าฟรีค่ะ
นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดที่นอน
ค่ะ
ดีไหมคะแล้วก็ ทำเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นล้างเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วมีอะไรอีกอ่ะอยากได้อะไร
ค่ะ ค่ะ อยากได้อีกนะเดี๋ยวในช่วงเบรกเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะไปคุยกันว่าจะเอาอะไรให้คุณผู้ชมอีกนะคะอย่าลืมนะคะพบกันในช่วง
อ่า
Color Jam ค่ะ